คุณเคยได้ยินชื่อสามเหลี่ยมมรกตไหมครับ ไม่ใช่สามเหลี่ยมทองคำที่เชียงรายนะ แต่นี่คือที่ดินผืนเล็กๆ บนยอดเขา แค่ 12 ตารางกิโลเมตร ในจังหวัดอุบลราชธานี ที่ที่ทหารไทยหลายร้อยนายต้องหลั่งเลือดสละชีวิตเข้าปกป้อง และวันนี้ ที่ดินผืนเดิมกำลังถูกกัมพูชาลากไปฟ้องศาลโลก คำถามคือ ช่องบก ที่ดินผืนเล็กๆ ที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินชื่อ มันมีอะไรซ่อนอยู่ ทำไมกัมพูชาถึงอยากได้นักหนา เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันเรื่องตึกสูงใจกลางเมือง หรือคอนโดริมรถไฟฟ้า แต่เราจะไปคุยกันเรื่องที่ดินผืนหนึ่งครับ ที่ดินที่ไม่ได้มีโฉนด แต่มีราคาที่ต้องจ่ายด้วยเลือด ที่ดินผืนเล็กๆ แค่ 12 ตารางกิโลเมตร แต่มีมูลค่าทางยุทธศาสตร์มหาศาล ที่ดินที่ชื่อว่าช่องบก หรือที่ใครๆก็เรียกขานกันว่า สามเหลี่ยมมรกต หลายท่านคงได้ยินข่าวไม่นานมานี้ครับ เสียงปืนที่ดังขึ้นอีกครั้งที่ชายแดนอุบลราชธานี การปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่ช่องบก เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ และมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งกันของทหารชายแดน แต่มันคือภาคต่อของมหากาพย์การช่วงชิงที่ดินผืนนี้ ที่มีเดิมพันคืออธิปไตยของชาติไทย วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกทุกมิติครับว่า ที่ดินที่ชื่อว่าช่องบก มันมีดีอะไรทำไมกัมพูชาถึงอยากได้นักหนา แล้วทำไมคนไทยทุกคนต้องรู้และหวงแหนแผ่นดินผืนนี้ยิ่งกว่าทองคำ ผืนดินที่แลกมาด้วยเลือด ตำนานสมรภูมิปี 2530 ก่อนที่เราจะพูดถึงปัจจุบันครับ เราต้องย้อนเวลากลับไปก่อน กลับไปในช่วงทศวรรษ 2520 ยุคที่สงครามเย็นกำลังคุกรุ่นไปทั่วอินโดจีน เวียดนามซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียต ได้บุกเข้ายึดครองกัมพูชา และขับไล่รัฐบาลเขมรแดงจนต้องถอยร่นมาอยู่ตามแนวชายแดนไทย ณ จุดนี้เองครับ ที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง มันคือพื้นที่รอยต่อ 3 ประเทศ ไทย ลาว และกัมพูชา ภูมิประเทศเป็นป่าทึบ และภูเขาสลับซับซ้อนของเทือกเขาพนมดงรัก เหมาะแก่การซ่อนพรางและกำบังอย่างยิ่ง แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ กองทัพเวียดนามในภารกิจไล่ล่ากวาดล้างฝ่ายต่อต้าน ได้รุกล้ำอธิปไตยของไทย เข้าไปยึดครองเนินเขาสำคัญในพื้นที่ช่องบกเอาไว้ นี่ไม่ใช่การหลงทางนะครับ มันคือการปักหมุดทางทหาร เพื่อควบคุมเส้นทางลำเลียง และกดดันประเทศไทยอย่างชัดเจน กองทัพไทยภายใต้การบัญชาการของกองกำลังสุรนารี ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ เราตอบโต้อย่างสมศักดิ์ศรี แต่การรบครั้งนี้มันไม่ง่ายเลยครับ เวียดนามเป็นกองทัพที่เจนศึก ผ่านการรบชนะมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสและอเมริกามาแล้ว พวกเขายึดที่สูง ขุดบังเกอร์แน่นหนา และวางกับดักระเบิดเอาไว้เกลื่อนป่า แต่ทหารไทยเราก็มีดีครับ เราไม่ได้บุกแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เราใช้ยุทธวิธีที่ชาญฉลาด และทรหดอดทนอย่างที่สุด ที่เรียกว่ายุทธวิธีขุดบ่อเพาะ ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะวิ่งเข้าตีซึ่งซึ่งหน้าให้สูญเสียเปล่า เหล่าทหารหาญของเรา โดยเฉพาะทหารพรานผู้เป็นตำนาน ได้ค่อยๆ ขุดสนามเพาะ ขุดอุโมงค์ ค่อยๆ คืบคลานเข้าไปหาข้าศึกทีละคืบทีละศอก ทั้งวันทั้งคืน มันคือสงครามแห่งความอดทน การวัดกำลังใจ และการตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงทำให้ทหารเวียดนามที่ยึดที่มั่นอยู่ ต้องตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายออก การสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือดและยืดเยื้อนานกว่า 2 ปีเต็ม ถึงปลายปี 2530 ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ในการรบครั้งนั้น ไทยเราใช้กระสุนปืนใหญ่ไปมากถึง 21,791 นัด เสียงปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วป่าพนมดงรัก เพื่อทวงคืนแผ่นดินของเรากลับมาทุกตารางนิ้ว และในที่สุดเดือนธันวาคม 2530 เราก็ทำสำเร็จครับ ทหารไทยสามารถผลักดันกองทัพเวียดนามให้ออกไปจากแผ่นดินไทยได้อย่างสมบูรณ์ แต่ชัยชนะครั้งนี้ต้องแลกมาด้วยราคาที่แสนแพง เราสูญเสียทหารกล้าไป 109 นาย บาดเจ็บอีก 664 นาย เลือดเนื้อและชีวิตของวีรบุรุษของเราได้หลั่งรดผืนดินช่องบกแห่งนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมช่องบกไม่ใช่แค่ที่ดินเปล่าๆ แต่มันคืออนุสาวรีย์ที่มีชีวิต คือพื้นดินศักดิ์สิทธิ์ที่แลกมาด้วยเลือดของบรรพบุรุษเราครับ ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันครับ สงครามร้อนที่ใช้ปืนสู้กันได้จบไปแล้ว แต่สงครามเย็นที่ใช้กฎหมายและข้อมูลข่าวสารสู้กันเพิ่งจะเริ่มต้นครับ เหตุการณ์ประทะเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม เริ่มต้นขึ้นเมื่อทหารไทย ตรวจพบว่าทหารกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้ามาในพื้นที่ที่ไทยเรายึดถืออธิปไตยอยู่ ไม่ใช่แค่เข้ามาเฉยๆนะครับ แต่มีการขุดคูสร้างถนนคอนกรีต และตั้งฐานทัพ ซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลง MOU 2000 ที่ห้ามทั้งสองฝ่าย เปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่พิพาทอย่างชัดเจน ครั้งนี้กองทัพไทยเราไม่ได้ตอบโต้ด้วยอารมณ์ครับ แต่เราตอบโต้ด้วยหลักฐาน กองทัพบกได้เปิดภาพถ่ายทางอากาศ เปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลยว่า ในปี 2560 หรือแม้แต่ต้นปี 2565 พื้นที่ตรงนั้นยังเป็นป่าโล่งๆ แต่พอมาถึงเดือนพฤษภาคม 2565 กลับมีฐานทัพและถนนของกัมพูชางอกขึ้นมา นี่คือหลักฐานมัดตัวที่ดิ้นไม่หลงครับว่า ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายรุกล้ำก่อน และพอจนด้วยหลักฐาน กัมพูชาก็เริ่มเดินเกมใหม่ทันทีครับ จากสนามรบจริง เขาย้ายไปสู้ในสนามกฎหมายระหว่างประเทศ กัมพูชาประกาศว่าจะนำข้อพิพาทที่ช่องบก และพ่วงพื้นที่พิพาทอีก 3 แห่งคือ ปราสาทตาเมือนทม ตาเมือนโต๊ดและตาควาย ไปฟ้องร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลก และแถมยังเลือกประกาศเรื่องนี้ในวันที่ 15 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันครบรอบ 63 ปี ที่กัมพูชาชนะคดีเขาพระวิหารจากศาลโลกพอดี นี่เป็นการส่งสารทางการเมืองที่ชัดเจนมากครับว่า เขาต้องการใช้เกมกฎหมายแบบเดียวกับที่เคยได้ผลมาแล้วในอดีต ทีนี้มันก็มาถึงเรื่องสงครามแผนที่ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ แบบฉบับ Kim Property นะครับ มันเหมือนเราเถียงกันเรื่องเขตที่ดิน ประเทศไทยเราใช้แผนที่มาตราส่วน 1 ต่อ 50,000 ซึ่งเป็นแผนที่ใหม่ ที่จัดทำโดยกรมแผนที่ทหาร มีความละเอียดสูง ถูกต้องตามหลักสากล เหมือนกับเราใช้เครื่องมือสำรวจที่ดินระบบดิจิตอลเลเซอร์ ความคลาดเคลื่อนแทบไม่มี แต่กัมพูชาเขาอยากจะใช้แผนที่มาตราส่วน 1 ต่อ 200,000 ที่ฝรั่งเศสทำไว้ให้เหมือนสมัยเป็นอาณานิคมเมื่อ100 กว่าปีก่อน ซึ่งมันเป็นแผนที่เหียบหยาบ เหมือนภาพวาดลายเส้นเก่าๆ ที่ไม่ได้มีรายละเอียดชัดเจน พอเอามาใช้กับภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงไป มันก็เกิดพื้นที่ทับซ้อนเต็มไปหมด นี่คือเหตุผลที่รัฐบาลไทยยืนหยัดชัดเจนมาตลอดว่า เราจะไม่ไปศาลโลกในเรื่องเขตแดนทางบกอีกต่อไป เพราะเรามีบทเรียนราคาแพงจากคดีเขาพระวิหารมาแล้ว และเรามีกลไกเจรจาทวิภาคีที่เรียกว่า JBC หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเวทีที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดในการพูดคุยกันอย่างเท่าเทียม สิ่งที่กัมพูชากำลังทำไม่ใช่การแสวงหาความยุติธรรมครับ แต่มันคือการใช้กระบวนการทางกฎหมายเป็นอาวุธ หรือที่เรียกว่า lawfare เพื่อสร้างความได้เปรียบให้ตัวเอง และพยายามล้มกระดานการปักปันเขตแดนทั้งหมด ที่ยึดตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ นี่คือเกมที่ซับซ้อนและเราต้องรู้ให้ทันครับ ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ เดิมพันทางเศรษฐกิจมหาศาล เอาละครับมาถึงคำถามสำคัญทำไมต้องแย่งกันขนาดนี้ ที่ดินกลางป่ากลางเขามันมีค่าอะไรนักหนา คำตอบคือมันมีค่ามหาศาลครับ ทั้งในทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจ หลังสงครามเย็นสิ้นสุดลง เรามีนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า พื้นที่สามเหลี่ยมมรกตนี้ถูกวางตัวเป็นฮับเศรษฐกิจแห่งใหม่ เชื่อมต่อ 3 ประเทศเข้าด้วยกัน มีแผนจะสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 6 พัฒนาด่านช่องออนม้าให้เป็นด่านถาวร เพื่อเชื่อมโยงกับระเบียงเศรษฐกิจของภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ลองนึกภาพดูสิครับว่า ถ้าทำสำเร็จ มูลค่าทางเศรษฐกิจมันจะขนาดไหน แต่แผนทั้งหมดนี้ต้องสะดุดครับ เพราะปัญหาเขตแดนที่ไม่ชัดเจนทำให้นักลงทุนไม่กล้าเข้ามา โครงสร้างพื้นฐานก็เลยไม่เกิด ทีนี้มาดูตัวเลขเศรษฐกิจจริง ๆ กันบ้างครับ ทราบไหมครับว่า การค้าชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา มีมูลค่าเกือบ 200,000 ล้านบาทต่อปี และที่สำคัญคือไทยเราเป็นฝ่ายได้ดุลการค้าอย่างมหาศาล ในปี 2024 เราได้ดุลการค้าจากกัมพูชาราวๆ 4.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 150,000 ล้านบาท
ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เหมือนเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ และกัมพูชาคือลูกค้ารายใหญ่ของเรา การที่เรามีอำนาจต่อรองสูงกว่า มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ในขณะเดียวกัน หากทางเข้าห้างมีปัญหา เช่นการปิดด่านอรัญประเทศ หรือด่านคลองใหญ่ที่จังหวัดตราด ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการค้ากว่า 95%คนที่เจ็บก็ไม่ใช่แค่ลูกค้า แต่เจ้าของห้างอย่างเราก็เจ็บด้วย เพราะมันกระทบผู้ส่งออกและเศรษฐกิจในจังหวัดชายแดนของเราเหมือนกัน นี่คือเกมแห่งการต่อรองครับ การที่กัมพูชาสร้างความตึงเครียดที่ช่องบก มันไม่ใช่แค่เรื่องดินแดน แต่มันคือการสร้างอำนาจต่อรอง เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอื่น ๆ ในอนาคต เพราะเขารู้ดีว่าไทยเราต้องการความสงบเรียบร้อย เพื่อผลักดันการค้าและการลงทุนต่อไป ดังนั้นคำถามที่ว่าทำไมกัมพูชาอยากได้ช่องบกคำตอบก็คือ เขาไม่ได้ต้องการแค่ดิน 12 ตารางกิโลเมตรครับ แต่เขาต้องการอำนาจต่อรอง เพื่อท้าทายเส้นเขตแดน เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และเพื่อตอกย้ำชัยชนะในอดีต แต่สำหรับประเทศไทย ช่องบกไม่ใช่เรื่องของอำนาจต่อรองครับ แต่มันคือเรื่องของมรดก มรดกเลือดของวีรบุรุษ มรดกแห่งความถูกต้องของแผนที่ และมรดกแห่งอนาคตทางเศรษฐกิจที่รอเบ่งบาน ในฐานะคนไทยเราทุกคนควรภาคภูมิใจในความกล้าหาญของทหารไทยทั้งในอดีตและปัจจุบัน และจดจำเรื่องราวของสมรภูมิช่องบกไว้ให้ดี เพราะนี่คือทรัพย์สินของชาติ เป็น Legacy Property ที่ประเมินค่าไม่ได้ ซึ่งถูกจ่ายราคาเต็มไว้แล้วด้วยชีวิต และมันคือหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องรู้คุณค่า หวงแหน และปกป้องไว้ ให้อยู่ในมือของคนไทย ตลอดไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLive วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนา แคปหน้าจอตอนนี้แล้วบอกแอดมินว่า ขอโปรสันติมีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อนี้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ